หมอดูตาบอดและใจบอด ครั้งหนึ่งข้าพเจ้า Teerachat Klangngerntra เคยเดินทางไปกับบิดา ตอนนี้ยังไม่ศึกษาฮวงจุ้ย เพื่อดูหมอที่หนองแขมตอนนั้นอายุประมาณ 14 ปี พ.ศ. ศาลาออ่าง 2527 พอไปถึงก็มีคนมาถามว่าจะมาดูหมอใช่ไหมและให้รอก่อนยังมีแขกอยู่ รออยู่ครึ่งชั่วโมงเห็นแม่ลูกคู่หนึ่งเดินมาด้วยหน้าตาบอกว่าทุกข์หนักเหลือเกิน จากนั้นก็เชิญข้าพเจ้ากับบิดาเข้าไป เห็นหมอตาบอดทั้งสองข้าง หมอดูตาบอดถามวันเดือนปีเกิดแล้วนำพระเนื้อผงไปปิดที่รูหูทั้งสองข้างแล้วทำนายว่า ตอนนี้ดวงไม่ดีกำลังมีเคราะห์2 เดือนนี้ถ้าลูกเมียไม่ตายก็พ่อแม่ตาย ถ้าพ่อแม่ไม่ตายก็พี่น้องตาย ถ้าพี่น้องไม่ตายก็พ่อตาแม่ยายตาย ถ้าพ่อตาแม่ยายไม่ตายก็ตัวเองตาย สรุปแล้วทายตายทั้งหมดผมตกใจผมน้ำตาไหลเพราะกลัวว่าน้องสาวอายุยังไม่ถึง1 ขวบกำลังไม่สบายตัวร้อนจะเป็นอันตราย ก็บอกบิดาให้ช่วยน้องสาวบิดา คลังจินดา Klangngerntra จึงถามว่ามีวิธีแก้ไหมครับหมอดูก็บอกว่ามีของแก้9 อย่างคือ 1 ไก่ดำ 2 เมล็ดข้าวสีดำ 3 มะม่วงสีดำ 4 เนื้อหมูสีดำ 5 ปลาจระเม็ดสีดำ 6 เนื้อวัวสีดำ 7 ปลาหมึกสีดำ 8 หอยแครงสีดำ 9 หูฉลามสีดำ พอผมและบิดาได้ยินก็เกิดอาการงง สงสัยต้องใช้ของเน่าหรือเอามาย้อมสีดำ แล้วถามว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนครับ หมอดูก็ตอบว่าจะจัดหาให้เองและต้องดำตามธรรมชาติ ในชีวิตเกิดมายังไม่เคยเห็นของแบบนี้เลย จึงถามว่าถ้าหมดจัดให้ราคาแพงไหม เพราะเงินไม่ค่อยมี หมอตอบว่าทั้งหมด 9,999 บาท บิดาก็นัดว่าวันที่เท่านั้นจะมาทำพิธีหมอดูบอกว่าไม่วางมัดจำก่อนหรือ บิดาว่าไม่ต้องกลัวผมทำแน่จากนั้นก็ลากลับบ้านผมได้คุยกับบิดา บิดาบอกว่ามันแหกตารับรองภายใน2 เดือนนี้ไม่มีใครตายแต่ผมก็ร้องให้อ้อนวอนขอให้บิดาทำตาม เพราะกลัวน้องที่ไม่สบายจะเป็นอันตราย เวลาผ่านไปครบ2 เดือนปรากฏว่าไม่มีใครตายสักคนเดียว แสดงว่าต้องการหลอกเอาเงินจากผู้ที่เดือดร้อน ส่วนผมก็ได้ชื่อว่าเป็นหมอดูหรือโหรแต่ผมไม่เคยหลอกใครมีแต่ทำนายไปตามที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากครู อาจารย์มา